สวัสดีครับขจรเอง วันนี้จะมา unbox มากิ sachet นะครับ หรือมากิพลัสแบบซองนะครับ ว้าวว้าวว้าวเพิ่งได้รับเมื่อกี้นี้เอง ตื่นเต้นมากเลย เป็นกล่องเล็กๆนะครับ กล่องนี้ บอกว่าบริษัทบอกว่ามี สิบห้า ซองนะครับ เรามาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมอะมีความใฝ่ฝันว่าอยากพกมากิพลัสมาดื่มในที่ทำงานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ บอกว่าอยาก เอามากิน นี่ซองน่ารักมาก อุ้ยซองกระทัดรัดมากเลยครับ แล้วก็แบบข้างในเนี้ยจะ มี ขนาด ปริมาณนะครับ ปริมาณ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะครับ เท่าๆกับมากิพลัสหนึ่งช็อตนะครับ เราไม่ต้องเทใส่ขวดแล้ว แล้วก็ โอ้โหเนาะพกพาสะดวกมาก กล่องแบบนี้ ซองแบบนี้ นี่ไง นี่ไง เออ ได้เลยอ่ะ เราก็พกมาใส่กระเป๋า แล้วก็มาทำงาน พร้อมพร้อมพร้อม ขอบ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณบริษัทที่ เล็งเห็นความสะดวกสบายแล้วก็ ใส่ใจ กับสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เหตุผลหลักๆเลยก็คือที่ลดจากขวดมาเป็น อ่า ซองแบบนี้นะครับ ก็คือลด อ่าการ ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าการผลิตขวดเนี่ยใช้พลังงานไปถึง ห้า เท่าของการผลิตซองนะครับ โห โคตรล้ำเลย โอเค แล้ว อย่าลืมติดตามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ภาพสวยๆกับ มากิพลัสชาซาเช่นะครับ หรือมากิพลัสแบบซองนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย